ข้อที่ สามสิบสอง นาตาชาบันทึกความดันโลหิตฮะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอดอ่าอันนี้เป็นหน่วยเดียวกับที่ที่เราใช้นะเวลาที่เราไปโรงพยาบาลเราก็จะไปวัดความดันนะ ความดันมีสองตัวนะฮะคือตัวบนกับตัวล่างนะ ปกติเราวัดได้เท่าไหร่อ่ะเราเคยไปวัดไหม คนทั่วไปเขาบอกว่าค่าปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ คือตัวบน
ไม่ค่อย
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ
ไม่รู้
ไม่เท่านี้เหรอได้มากกว่านี้เหรอหรือน้อยกว่านี้
ไม่ ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้ไปนานเหลือเกิน
อ่าไม่เป็นไรก็ก็รอบต่อไปก็ลองสังเกตนะหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนะครับ ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนิดหน่อยเช่นหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้านี้ก็โอเคปกติแต่แบบขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ไม่โอเคละเรียกว่าความดันสูงคือเป็นโรคอะนะอ่าเป็นความดันสูง ซึ่งโรคความดันสูงเนี่ยอันนี้เล่าเล่าเล่าเกินคณิตศาสตร์นะ เอ่อมันเป็นโรคที่ไม่ก่อให้เกิดอาการครับเขาเรียกว่ากลุ่มนี้ว่า เอ็น ซี ดี ไม่ก่อให้เกิดอาการ คนป่วยอ่ะไม่รู้ตัวเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เจ็บปวดมันไม่ได้ ทำให้ทุกทุกทรมานหรือว่ามันไม่ได้ทำให้การใช้ชีวิตผิดปกตินะเป็นโรคที่ไม่ก่อให้เกิดอาการ แต่ถ้าเกิดว่าความดันมันสูงไปเรื่อยๆผ่านไปแล้วห้าปีสิบปีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเส้นเลือดจะ จะจะมีปัญหาแล้วเส้นเลือดก็คืออยู่ทั่วตัวใช่ไหม แล้วพอเส้นเลือดมันเปราะหรือว่ามันมีปัญหาหรือว่ามันฉีกขาดแล้วมันก็มีการเอาไขมันไปอุดเพื่อที่แบบไปรักษาอย่างเงี้ยเส้นเลือดอะนะ เออมันก็ทำให้เส้นเลือดตีบ อ่าถ้าเป็นที่หัวใจก็หัวใจขาดเลือดนะช็อกตายถ้าเป็นที่สมองก็เป็นไงเส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม เพราะนั้นความดันโลหิตสำหรับเด็กๆก็ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอเราเริ่มสักอายุยี่สิบห้าขึ้นไปสามสิบอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องต้องดูต้องดูนะครับ มันส่งผลโดยตรงกับการออกกำลังกายคือถ้าออกกำลังกายเยอะเนี่ยเส้นเลือดก็จะแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ในขณะที่หัวใจบีบแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นเวลาสิบห้าวันก็คือเขาวัดความดันอันนี้แปลว่าเป็นความดันตัวบนนะหัวใจบีบคือความดันตัวบนนะครับ เอ่อเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากดังนี้ฮะโอ้แวรี่มากเลยหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอืมตรงนี้อยู่ในเกณฑ์หมดยกเว้นสองตัวหลังคือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ค่านอกเหนือเกณฑ์คือข้อมูลที่น้อยกว่า ควอไทล์หนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า คูณควอไทล์หนึ่งลบเอ่อควอไทล์สามลบควอไทล์หนึ่ง หรือข้อมูลที่มีค่ามากกว่าควอไทล์สามบวก หนึ่งจุดห้า คูณด้วยควอไทล์สามลบควอไทล์หนึ่ง และผลบวกค่านอกเกณฑ์ทั้งหมดของข้อมูลข้างต้นเท่ากับเท่าใดครับผมคือเขาให้สูตรมาใช่ไหม สูตรว่าค่านอกเกณฑ์คือเท่านี้คำถามคือเรารู้ไหมว่าควอไทล์หนึ่งกับควอไทล์สามคือเลขอะไร โอเคป่ะ เท่านั้นเอง เพราะนั้นเลขมันไม่เยอะแล้วก็นับเอา <laughs> แล้วก็นับเอา นะครับ พอเราได้ค่า quartile หนึ่งกับ quartile สามเราเข้ามาแทนใช่ไหม เข้ามาแทนตรงนี้ เข้ามาแทนตรงนี้ แล้วเขาก็เอา สองอันนี้มาบวกกันผลบวกค่านอกเกณฑ์ จบ อ่ะ คิด
ผลบวกคืออะไร
อืม อ่าอ่าใจเย็น คืออันนี้ เวลาที่เรามีข้อมูลเราก็บอกว่าเราจะวาดได้อย่างนี้ถูกป่ะ ถูกไหมถูกไหม เส้นโค้งปกติ ถูกไหมฮะ เวลาที่เรามีข้อมูลอะนะฮะ เราจะวาดได้เป็นเส้นโค้งปกตินะฮะ เอาใหม่ ทีนี้ พอเราได้เส้นโค้งปกติปุ๊บเนี่ย ไอ้คำว่าค่านอกเกณฑ์คืออย่างนี้ครับ เอ่อ สมมุติว่าเกณฑ์คือตรงนี้ มันจะมีสองสองข้างเห็นป่ะ ข้างซ้ายกับข้างขวา อ่า ไอ้ที่เขาพยายามคำนวณเนี่ย มันคือค่าที่มันนอกเกณฑ์ของฝั่งซ้าย กับอีกอันนึงคือค่าที่มันนอกเกณฑ์ของฝั่งขวา ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องหา คิว หนึ่ง กับ คิว สาม ให้เจอก่อน ถูกไหมเราหาตำแหน่งใช่ป่ะ มันมีทั้งหมด สิบห้า ตัวก็คือ n บวกหนึ่ง แล้วก็ส่วน สี่ เป็น quarter เนาะใช่ไหมเพราะนั้นตำแหน่งที่ คิว หนึ่ง ก็คือตัวที่ สี่ กับตัวที่ สิบสอง ป่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ถูก ตัวที่ สี่ ก็คือ คิว หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนตัวที่ สิบสอง คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ถูกไหมอันนี้ตรงกันนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ โอเค เราก็แทนค่าเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ สิบ อ่าพี่คิดเลขตรงนี้นะอ่าพี่ควรต้องเขียนก่อนว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนี้คือ สิบ นะครับ ตรงนี้คือ สิบ นะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ คือ สิบห้า คิว หนึ่ง ลบ สิบห้า ได้ค่าเท่าไหร่ฮะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ส่วน คิว สาม บวก สิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถูกไหม อืม ถูกไหมถูก หนึ่งร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทีเนี้ยตีความบรรทัดสุดท้ายครับ ผลบวกของค่านอกเกณฑ์ทั้งหมดของข้อมูลข้างต้นครับ อืม ข้อมูลที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า คือค่านอกเกณฑ์ คือเลขอะไรบ้างครับ เลขอะไรบ้างที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไม่มีเลย ถูกปะ
อืม
ศูนย์จำนวน เลขอะไรบ้างครับที่มากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสี่เก้าร้อยห้า
ยา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดผลบวกของค่านอกเกณฑ์คือสองตัวนี้บวกกันคำตอบคือ สามร้อย ถูกไหม
อือหือ
ทีนี้คำถาม น้องคิดสามร้อยจาก ไอ้นี่สีม่วงหรือคิดสามร้อยจากเอาไอ้นี่มาบวกกันได้สามร้อย <laughs> คิดอันไหน
เอ้ยเอา เอาสีม่วง
คิดจากสีม่วงนะอ่า
อืม
ถ้าคิดจากสีม่วงถูกนะแต่ถ้าเกิดคิดจากสีแดงตรงนี้นะเรียกว่าบังเอิญถูกนะครับ
เออ
โอเคไหมโอเคไหม ต้องคิดจากสีม่วงนะถึงจะเรียกว่าถูกนะเพราะว่าเกณฑ์มันคือต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็สูงกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะฮะ คำตอบก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ได้สามร้อยพอดีอย่างเงี้ยเรียกว่าถูกแต่ถ้าเกิดคิดจากเอา คิว สาม มาบวก คิว หนึ่ง เนี่ยคือบังเอิญถูก นะครับตามนั้นนะ ข้อนี้มีหลอกนะครับแต่ว่าหลอกแบบปราณีอ่ะคือถึงโดนหลอกก็ตอบถูกงงมากเลย